สวัสดีครับ ผมกิจ Java Thailand วิดีโอชุดนี้นะครับจะเกี่ยวข้องกับ กลุ่มของ Margin นะครับ กลุ่มของ Margin นะครับจะเป็นกลุ่มที่ใช้ในการแบ่ง แบ่งส่วนการทำงานออกเป็นส่วนๆนะครับ ซึ่งมีประโยชน์ในการ แบ่งรูปแบบต่างๆ ให้เป็นสัดส่วนนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ก่อนอื่นผมจะทำการสร้าง Table ขึ้นมาก่อนนะฮะ Table เพื่อให้เป็นกรอบนะฮะ เป็นกรอบ ที ดี นะครับ ที ดี border นะครับ เท่ากับหนึ่งนะ ใส่สไตล์ให้มันนะครับ background เป็น สีมืดๆนะ สีมืด นะครับ สีมืดๆ อ่าลอง นี่ก่อนนะฮะ โอเค โอเค ต่อมานะครับ ต่อมาเราทำการสร้าง div ใน ใน ที ดี นะครับ div div ผมให้ ไอ ดี เป็นอ่า เป็นเป็น div หนึ่งนะครับ เป็น div หนึ่ง ทำการสร้างสไตล์ div หนึ่งครับ sharp นะครับ div หนึ่ง นะครับ ผมให้อ่า border มันก่อนกำหนด border มันก่อนนะฮะ border เท่ากับ สีมืดๆหกหกหกนะครับ solid หนึ่ง px นะครับ แล้วก็ background color เนี่ยเป็นสีเหลืองๆนะสีเหลืองๆแล้วก็ความกว้างของมันนะครับผมให้เป็นตั้งสองร้อย px แล้วก็ความสูงของมันก็สองร้อย px นะฮะ โอเค ลองลอง preview กัน ตึงนี่เห็นไหม นี่นี่คือส่วนของ ของที่เป็นอ่า div หนึ่งนะครับ div หนึ่งคราวนี้นะครับ คราวนี้เราจะทำการใส่ตัวแรกนะครับ คือ margin top ลงไปนะครับ margin top ก็คือทำการ ห่างจากข้างบนเท่าไหร่นะครับ ห่างจากข้างบนเท่าไหร่ ซึ่งหน่วยของมันก็คือ pixel em หรือเปอร์เซ็นต์นะครับ เรามาลองแบบ pixel กันก่อนนะครับ ก็คือ สามสิบลอง สามสิบ pixel นะฮะ ตึ้งเห็นไหมนี่กว้างจากข้างบนมา สามสิบ นะครับ สามสิบ ถ้าเป็นแบบ em ล่ะ em ผมเป็น สามสิบ em เท่าไหร่เอ่ยตึ้งโอ้โห ยาวเลยนะฮะ ยาวเลย นี่คือกว้างแบบ สามสิบ em นะครับ ต่อมาอ่าแบบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์บ้าง นะครับ นี่นะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะใช้อาจจะใช้อ่าพิกเซลนะฮะ ใช้แบบพิกเซล ผมก็ลองเป็น ห้าสิบ พิกเซลนะฮะ default ไว้ก่อนนะครับ ตามมาด้วย margin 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 left นะครับ คือด้านซ้ายเท่าไหร่นะครับ ผมให้เป็นสักเจ็ดสิบ พิกเซล ผลลัพธ์นี่เห็นไหม บน ห้าสิบ ซ้าย เจ็ดสิบ อ่า มาลองขวาบ้างสินะ ลองขวาบ้าง อ่า ขวาสัก เท่าไหร่ดี เก้าสิบ พิกเซล นะครับ ตึ้งเห็นไหม ห่างจากด้านขวา เก้าสิบ นะครับ เราเป็นอันล่างนะครับ margin bottom สัก ยี่สิบ อ่ะ นะครับ ยี่สิบ พิกเซล นี่ เห็นไหมเห็นไหมฮะ นี่คือรูปแบบการใช้ margin ง่ายๆในการทำระยะห่างนะครับ จากจากข้างในเอ้ยจากจากข้างบนนะครับ จากข้างบนของตัว element นะครับ ของตัว element อืม คราวนี้นะครับ คราวนี้ผมจะทำการรวมไว้ในตัวเดียวก็คือตัวที่ ห้า นี่นะฮะ margin เนี่ยจะเป็นตัวที่ใช้เอาเสียเนี่ยมาอยู่ในตัวเดียวกันนะครับผมจะลองก่อนนะ margin นะครับ เอาลงมาก่อนนะ margin copy มา margin นะครับ ผมก็จะใส่ก่อนนะครับ ซึ่ง margin ตัวนี้นะครับ ถ้าเราใส่สี่ค่าเนี่ย มันจะเรียง value เป็นอย่างนี้ฮะ top นะครับ right ขวานะครับ แล้วก็อย่างเงี้ยการใส่ value นะครับ บน ขวา ล่าง ซ้ายนะครับ ซึ่งบนก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ px ตรงนี้นะฮะ ยังไม่ต้องใส่ semicolon นะครับ ให้ใส่ตัวสุดท้ายนะครับ ถ้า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 มีถึงตัวสุดท้ายนะครับ left left เนี่ยก็อยู่ตรงนี้ฮะด้านซ้ายก็ไปใส่นะครับไปใส่ นี่ปิดไว้ก่อนก็ได้เพราะสุดท้ายแล้วนะ ด้านขวา ด้านขวาก็อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านขวาวรรคหนึ่งอันนะฮะ อย่าให้มันติดกันวรรคเห็นไหมฮะ แล้วข้อด้านล่างก็อยู่อันอยู่ค่าที่สามนะอยู่ค่าที่สามอ่า นะ ลองปิดนะครับ แล้วก็ refresh ว่าจะได้ค่าเท่ากันหรือเปล่านะครับ refresh นะเท่ากันเดะเลยนะครับ เท่ากันเดะเลย คราวนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเราใส่ค่า value เดียวนะครับ value เดียว อันนี้แบบสี่ด้านนะครับ ใส่แบบครบสี่ด้านเลยกำหนดสี่ด้านนะครับ สมมุติถ้าผมจะใส่แบบ value เดียว คือไขค่าเดียวนะฮะ เป็น ยี่สิบ ยี่สิบ px แล้วก็ปิดอย่างเงี้ยค่าที่ได้ของของเอสไตล์แบบนี้นะก็คือทั้งสี่ด้านเนี่ย จะมีระยะห่าง ยี่สิบ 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 ยี่สิบนึกออกไหมฮะ เห็นภาพไหมฮะ ถ้าใส่อย่างนี้นะครับ จะมีเท่ากับ ยี่สิบ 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 แล้วก็ ยี่สิบที่ไปดู นี่เห็นไหมเท่ากันเลยสี่ด้านนะครับ เท่ากันเลยสี่ด้าน แต่ถ้าเป็นแบบ ยี่สิบ px แล้วก็ สิบ px อย่างนี้นะฮะ อย่างนี้ แปลว่าค่าแรก ค่าแรกนะครับ จะเป็นบนกับล่างห่าง ยี่สิบ ซ้ายกับขวาห่าง สิบนึกออกไหมฮะ บนกับล่างห่าง ยี่สิบ ถ้าอย่างนี้เป็น อ่า ซ้ายกับขวานะครับ ห่าง สิบ นะครับ นี่เห็นไหมหรือไม่เห็นชัดนะครับ เอากว้างๆเลย ห้าสิบ บนกับล่าง ห้าสิบ นี่เห็นไหมฮะ ห้าสิบ นะครับ ต่อมาถ้ามันมีค่า value อย่างเงี้ย สมมติ อ่า อ่า top top นะฮะ top กว้าง สิบ นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นซ้ายขวานะครับ ก็คือ ห้าสิบ px แล้วตรงนี้เป็น ห้า ก็คือด้านล่างนะครับ ถ้าสาม สามค่าอย่างนี้นะครับ ก็คือข้างบนนะครับ มีค่าเท่ากับ สิบ นะครับ บนมีค่าเท่ากับ สิบ แต่ว่าตรง ห้าสิบ เนี่ยจะเป็นซ้ายขวานะครับ คือค่านี้กับค่านี้นะครับ แต่ถ้าสุดท้ายค่าสุดท้ายเนี่ยจะเป็นค่าค่าข้างล่างค่าที่สามนะฮะลองดู นี่เห็นไหมเห็นไหมปรับดิเป็น ห้าสิบ ข้างล่าง ห้าสิบ นี่ข้างล่างออกนะฮะ เอาเท่าเดิมนะ เอาเท่าเดิม ข้างบนเป็นสักหนึ่งร้อยนะครับ นี่เห็นไหมแต่ซ้ายขวาตรงกลางซ้ายขวาเนี่ย เอาสักสองร้อยถึงเห็นไหมนะครับนะครับ นี่คือตัวอย่างง่าย ๆนะครับนะครับ